ล็อก อ้าว ไหนกูใส่เกียร์ละ เราคุยกับรามี่ดีกว่า ไม่ใช่ตัวกระดูกใช่ไหม
โอ้โคตรฉลาดเลย
มันไม่ใช่กระดูก
Winter นะเกมนี้ ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร
ทุกคนวันนี้ผมอยู่ในเกมที่งงมากนั่นเองเกมงงมากเป็นเกมผีนะครับทุกคนแล้วผมลองเล่นมาแล้วพอเล่นจบเลย
ตั้งชื่อส้นตีนอะไรของมัน นะ เอาละ จะไปได้ยัง
โอเค
ถ้าไม่ไปก็ฟังวนไปแบบนี้แหละ
ก่อนที่ทุกคนจะไปเริ่มอย่าลืมกด
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกม
ไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วย
จะเป็นเกมที่5ของ Last Winter
โอเคกันสวัสดีทุกคนวันนี้ผมมาอยู่เกมที่มีชื่อว่าฉันงงมากๆฉันงงมากอะไรทุกคนโอเคเลยเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
นะเกมนี้ ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร ไม่รู้ตั้งชื่อส้นตีนอะไรของมัน นะ
โอเค
New Game
แล้วบนนั้นเราจะตกถึง1ถึงทับถึง1ถึง4หรือว่า
ฉันงงมาก
ไม่อยากขี้เกียจอ่าน
ไอ้ นี่พ่อกับไอ้ตั้งยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย
โอเคเราได้ไปถามแล้ว
แล้วเราไปถามกับไอ้ตั้ง นี่ไปนอนได้แล้วดูทีวีอยู่นั่นแหละสมัยนี้เขาดูโทรศัพท์กันแล้ว ไม่พี่ต้องดูนี่ก่อนในโทรทัศน์อ่ะมาประกาศไลน์ไม่รู้
ขนาดน้องก็ยังเป็นยาอ่อนเลย ถามพ่อมั่ง
พ่อทำอะไรอยู่ก็อ่านอะไรไปเรื่อยแหละลูกแล้วก็ดูมวยยังไม่นอนอีกเหรอ ไม่เข้าห้องน้ำดิพ่อมาเข้าห้องน้ำดิพ่อหนูนี่แหละต้องถามตี 1แล้วมานั่งทำอะไรกันไอ้ตั้งก็ไม่นอนดูทีวีอยู่นั่นแหละแล้วยอม แล้วมวยอะไร เขาชกกันตอนตี 1ตี 2เนี่ย มีดิเองไม่รู้อะไรเลย ช่วงเวลานี้แหละนักมวยกำลังดีดเลยดีดอะไรอะดีดอะไรงงเลย
เดี๋ยวเราไปส่องกระจกดีกว่า
เอ้ย โอ้ย นี่ค่ะทุกคน <laughs> โถขี้เกือบจะพิเศษ อ่างอาบน้ำก่อขึ้นจากปูน
ไป
ส่องกระจก
ก็ปกติแล้ว
โอเคไปดูทีวีกันที่เขาบอกว่าประกาศข่าวอะไรอะ
เราต้องสำรวจบ้านดีไหมวะ
เราไปดูตู้เย็นกันก่อน
โอเคเราไปดูตู้เย็นกัน โอเคอ่านกัน
ตู้เก็บเครื่องตู้เก็บอุปกรณ์ของเครื่องของพ่อคุณ
รู้สึกแปลกๆว่ะ
ขอบคุณที่สัมผัสสิ่งนี้อะไรอะ ตู้กับข้าวที่แค่จานและห้องเครื่องครัวทั่วไป ฉันไม่อยากแอบกินอะไรตอนนี้หรอก เราไปกันเถอะเราไปดูยูทีวีอ่างล้างจาน ก็แค่เตาแก๊สรู้ไว้
เอ้าเพื่อ
ไม้กวาด ถังขยะ
เราไปกันเถอะ
เคสิเสียเวลาอ่าน
ไป ไปพวกนี้เอาขอไปทำดูห้อง เอาขโมยก่อน
แมวไอตัวนั้นไม่ใช่หรอกระสอบเปล่า โต๊ะทำงานของพ่อคุณ เตียงนอนของพ่อคุณ ตู้เสื้อผ้าของพ่อคุณไง รูปครอบครัว
ว้าว
อันนี้จะเป็นไอ้ตั้งนะ
น่าเป็นยาอ่อนอย่างนี้นี่ใช่เลยเราไอ้สาว
แม่เป็นคนไทยพ่อไม่ชอบรูปนี้พ่อว่าเหมือนมันจะเป็นลางบอกเหตุแต่พ่อแม่เสียพ่อก็เอามามันไปใส่กรอบ
พ่อทำไมหน้าไอ้ตั้งมันเป็นยาอ่อนจังเลย
ทำไมมันยาอ่อนขนาดนี้เลยอ่ะโอเค
ดูทีวีกัน
โปรดทราบเฮ้ยอะไรเนี่ยใช่ทีละไหนล่ะอ่ะ ใส่เกียร์ใส่เกียร์ ล็อก ทุกคนประตูล็อกหมดเลย นี่เกียรอ่าน
โอ้สวัสดีผมคือแมว
แมวธรรมดาเขาสอนด้วยกดชิปเพื่อวิ่ง กดชิปเพื่อวิ่ง
วิ่งโอเควิ่งวิ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปกัน
ไอ้เรื่องผมจะทำแต่จากสูตรของหมอปลาต้องโกะแล้วกัน ขี้เกียจทำอันอื่นเพราะไม่งั้นมันเสียเวลา
อุ้ยไม่เก็บให้หรอก
ไม่เก็บให้หรอกปล่อยให้คุณไว้บัฟฟาโลตัวยักษ์ไป
ว้าว
อุ้ยนี่ไงอาหารของเรา
อะไรมั้ยอุ้ยเจ้าเด็กอีกแล้วไม่เอาดีกว่ากินแคบดีกว่า โอ้ไปกันแท้อีไปแล้ว
เราไปห้องของพ่อเราต้องไปห้องของพ่อเราเนี่ย
ใครที่ทำใครทำมันไม่รู้เลย
ไม่รู้ใครทำหรอ ไม่รู้อ่ะ
รับสายนี่ไหมว่า วางสายแม่งไม่อ่าน
โอ้ยเขาบอกจะดังๆ ไอ้ลามี่แน่เลย
อะไรวะเนี่ย วัดดู
อ้าว
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยนะไม่
โอ้จะไปเอากุญแจจากห้องนี้แล้วกันผมต้องไป
ผีหลอกวิญญาณหลอนฉันต้องตามแกไปทุกที่ ฟังไม่เลยทุกคนว่าผมจะทำไปหาผีหลอกวิญญาณหลอนผมไม่คุยกับกระดูกแน่นอน
ไอ้กระดูกตัวนั้นอะ คุยทีไรแม่งผีหลอกวิญญาณหลอน ไอ้แถวนี้แหละไอ้ผีกระดูกดำไอ้ผีโรงพยาบาล ฉันไม่เคยเห็นแมวมาก่อนและรสชาติจะเป็นยังไง
ใส่เกียร์ละ แล้ววินเตอร์
ไปแล้วไปเอาเนี่ยแล้วแหละ เดี๋ยวกุญแจได้แล้ว
เห็น buffalo ตัวใหญ่ตำนานด้วยจำได้ ถ้าทุกคนเนี่ยผมถ้าเกิดตอนจบคลิปเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูด้วย เก็บกุญแจ อย่าทุกคนจะได้ความผีหลอกวิญญาณหลอนตอนจบคลิป <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนเขาจะตามแกไปทุกที่ อ้าว ไปกันเถอะขี่ใส่เกียร์หมา ผีหลอกวิญญาณหลอน
ฉันจะตามแกไปทุกที่
เอาฟอลโล่ตัวใหญ่ๆ ไปเลย ว้าวนี่มันบัฟฟาโลตัวใหญ่นี่หว่า กุญแจ เดี๋ยว ไปเก็บระเบิดก่อนดีกว่า
อาจจะทุกคนเครื่องผมไม่ได้แฮงนะ มันเสียงแบบนี้อยู่แล้ว ระเบิดคุณได้รับระเบิดเถิดเทิง โอ้ชื่อระเบิดโคตรดี โอ้ยดูนะทุกคน คน ครับ รู้ยัง
ไม่เอาผมไม่อ่านดีกว่า การวินเตอร์
แล้วอย่างทุกคนโอเค แล้วเราไปอ่านกระดาษของรามี่ที่เขาบอกว่าเป็นผู้ป่วยแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นผู้ป่วย
เป็นผู้แบบ เห็นของจริง
มันเป็นผีของจริงเราไม่รู้ว่าผีอะไรน่าจะเป็นผีโครงกระดูกไม่ใช่ไอ้ผีโครงกระดูกไม่ใช่ไม่ใช่ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ยไม่อ่านไม่อ่านโอ้ยลามี่กดงงอุ้ยเป็นลามี่โอ้ยไม่อ่านโอ้ยโอ้ยนะไม่อ่านโอ้ยไม่อ่านทุกอย่าง
เราคุยกับรามี่ดีกว่า ไม่ใช่ตัวกระดูกใช่ไหม
โอ้โคตรฉลาดเลย
มันไม่ใช่กระดูกใช่ไหม
ต้องรอ
โอเครามี่ไปแล้ว
ไอ้ลามี่ไม่ตามมึงหรอก
นะ เขาทำ ending ของหมอปาตังโก
เขารู้ว่า ending แต่ละอันต้องทำยังไงทุกคนอย่างเช่นรับ ending แรกก็ต้อง ending แรกแค่ออกจากทางหน้าต่างทุกคน ending ที่สองก็คือ ending ที่สองก็คือ ending ทุกคนอะไรวะ ระเบิด ระเบิดระเบิดอ่ะ อันที่ ending ที่สามก็คือ ending ของไอเปเรา
เฮ้ยพวกหมูเส้นกงไม่ใช่หรอ
เปได้ไปกับไปเดไม่ฉากจบที่สี่ก็คือฉากจบที่เรากำลังทำตอนนี้นั่นแหละ โอ้โหหัวตั้งจริง
หัวตั้งจริงทุกคนตั้งอ่ะหัวตั้งอ่ะ ตั้งจริงๆอ่ะ นิสัน
ไม่รู้ผมจะเรียกว่าอะไร
ว่าแล้วพี่ขาวพี่เอ็มว่าแล้วทำไม
กูก็มาไม่โอเค โอเคได้คนของคนมาคนหนึ่งโอเคไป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  ไป โอ้ย โอเค ไอห้องเนี่ยทุกคนที่ไม่น่าคุย
ล้อเล่นนะพ่อ นี่คนจริง นี่คนเป็นๆแมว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  แมวบ้านี่มันเป็นอะไรอะไร อะไรนะหุบปากฟังไม่รู้เรื่อง แล้วอีสาวอยู่ไหนอ่ะไม่ได้มากับเองเหรอ ก็อยู่เนี่ยไปด้วยกันดีกว่าพ่อสองคนหนึ่งตัว แมวไตเรารอดพ่อ ดีกว่าไปคนเดียว
กลัวแล้วกูปล่อยสองคนนี้ตายดีกว่า
กูคุยว่า คือปล่อยให้สองตัวตายดีกว่า ดีกว่าปล่อยให้พวกมึงตายอ่ะไอ้เหี้ย มึงจะเอากูไปทิ้งแบบเนี้ย มึงจะให้พวกมึงตายอีก
รับฟิงเตอร์ ลืมว่าจะไปไม่ได้ โอเคได้เวลาต่อสู้กับมันแล้ว
โอเคทุกคนแล้วก็ skill ของไอ้ตั้ง
จิ้มตา
ไม่มีเหรอ เบาเสียงหน่อยทุกคน
เมื่อไหร่จะตายว่าไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้ ตายสักที โอเค 1150 1150 ชิบหาย ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย ทุกคน เอาล่ะทุกคน โอ้โห เอาทุกคน โอ้ย ขอไปใหม่ก่อน ก่อนแป๊บหนึ่ง รีเซฟใหม่ก่อน เดี๋ยวผมขอ อะไรทุกคน ผมคิดว่าผม ไอเนี้ย ผมขี้เกียจเล่นจบแล้ว อะไรทุกคน อะไรทุกคนไปเล่นเอาเองนะ จบเอาเองนะ อะไรทุกคน ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย